สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ แอดกามาตามนะคะแนวทาง หวยลาวพัฒนานะคะเจ้าป่านำโชคนะคะ ช่วงนี้ละเพิ่นไห้เนาะเลขธูปแม่นๆนะคะสามตัวนะคะ ปีที่แล้วแอดมินกับมาจุดนะคะเขาหอดสามตัวเด้อนะคะแนวทางเลขธูปมือนี้นะคะแอดกับมาจุด ขอเจ้าที่นะคะเนี่ย เจ้าป่านำโชคเลขยาเขาดีได้เลขนี่ เอาเก่ามาอีกแล้ว แอดก็มาจุดขอเพิ่นไว้ละท่านผู้ชมนะ เลขใบไม้แม่นๆปีนี้มีเลขใบไม้บ่เนาะปีนี้ ปีที่แล้วเลขใบไม้นะคะ นะคะก็เป็นนะคะความเชื่อนะคะส่วนบุคคลนะคะชื่นชอบนะคะจังตามเด้อนะคะ ไม่ชอบผ่านนะคะ ถ้าเกิดจะเห็นนะคะเลขของยานี่ขึ้นไม่เห็นหมดต่อ ไอ จะขึ้นมาลอยขึ้นมาเลยในในในนี่ เอาซองเบิ่งนะคะป้าเลขอหย่างเลขหาหาบ่ อืม เอา เห็นคือกันบ่ท่านผู้ชมเห็นหาหา ห้าหากับเจ็ดแปดเอา ซองหาตัวเลขกัน นะคะถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดมีโชคมีลาภมองเข้าไปก็จะเห็นเป็นตัวเลขเลยเด้อนะคะโอ้อยู่ต้นนั่น นี่ตัวเลขหาได้มือนี่ ถ้าเกิดยายมันสิให้นะคะแนมไปก็เห็นหมดเด้แต่ว่า เห็นในกล่องเห็นอยู่เบิ่งตาเปล่าบ่เห็น ยายเอ้ยขอสามตัวเด้องวดนี้ ว่าท่านละไถนาน้ำโมอยู่ ว่าท่านไถนาฮอดสิวานเขาท่านละวานอยู่ หาทุนหาห้อนกัน เออ มันสิเก่ามาอีกแล้วเก่าเก่าอีกแล้วบ่ ค่ะท่านผู้ชมซองเห็นเป็นตัวเลขเนาะตั้งอันนี้กัน ถ้าเกายาสิให้มองเข้าไปเห็นบางกลางเลยดิ ว่าหาแต่ได้อันนี้ยากบางเทื่อเต็ม แล้ว มาเข้าฝันอยู่เด้อยาเอ้ยปีที่แล้วเพิ่นมาให้เข้าฝันอยู่เด้หั่น ถือกัน เทิงบนเทิงล่างเพิ่นมาบอก เก้ามาแล้ว เก้าศูนย์ นี่ว่าเก้าศูนย์ศูนย์บ่ท่านผู้ชมเก้าศูนย์ เก้าศูนย์แปดนะคะเก้าศูนย์แปดหกศูนย์แปดเป็นตัวเดียวกันก็ได้เนาะแนวทางนะคะเลขธูปนะคะเจ้าป่านำโชคนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่เข้ามาเบิ่งนะคะก็ขอให้แนมเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะวันนี้นะคะเก้าศูนย์แปดนะคะสวัสดีค่ะให้เฮงให้ปังนะคะ